27 เมษาช่องป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 418 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC 5ขอบคุณทุกๆ EP ที่ผ่านมา เนาะจนถึง EP นี้ก็เป็น EP ที่ 418 FC 5 ตรงกับวันที่ 27 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2567 FC 5เดี๋ยวป.ปลาจะเริ่มแบ่งปันเหรียญนะ เพราะว่ามีงานต้องรออยู่ด้วยนะป.ปลามีงานค้างตกค้างอยู่ FC เดี๋ยวป.ปลาเริ่มเลยเนาะอาจจะได้ยินเสียงFC เครื่องมือการไฟฟ้าของช่างทำงานเล็กน้อยเพราะว่าป.ปลานั้นพอดีช่างเขามาทำงานข้างบ้านอาจจะเก็บเสียงไม่อยู่ชัดเจนนะก็อาจจะมีเสียงรบกวนเนาะ FC เนาะ <laughs> อาจจะมีเสียงรบกวนกันบ้างทั้งหมดทั้งมวลนี่คือรายการเหรียญที่ช่องของป.ปลานั้นนำมาแบ่งปันกันโอเคแล้วเดี๋ยวป.ปลาเริ่มเลยดีกว่า FC ฮะมีอะไรก็ไปคุย กับแอดมินได้เลย FC ฮะด้านบนสุดฮะเป็นเหรียญเก่าเก็บบวกผ่านการใช้งานเล็กน้อยอะไรประมาณนี้แหละนี่คือเหรียญ1บาท <laughs> เหรียญ2บาทที่ลึก FC ฮะ1 2 3 4 5 5 วาระไม่ซ้ำชุดละ40บาทเรามีกันอยู่2ชุดป.ปลาจะไปเลยนะ FC ฮะเพราะว่าช่างเขาทำงานข้างบ้านเนาะเสียงเขาดังป.ปลาจะรีบตัดตอนละก่อน FC <laughs> โอเคฮะ5วาระไม่ซ้ำเก่าเก็บบวกผ่านการใช้งานเล็กน้อยป.ปลามีอยู่2ชุดสำหรับเหรียญ2บาทที่ระลึกใครอยากได้ฮะชุดละ40บาท5วาระไม่ซ้ำหลังจากนั้นขยับมาดู FC ฮะเหรียญ2บาทกาญจนาภิเษกตรงนี้ไม่ผ่านการใช้งานเลยเหรียญละ20บาทเหรียญละ20บาทหลังจากนั้นมาดูเหรียญ2บาทที่ลึกเช่นเดียวกัน FC ฮะเป็นเหรียญ2บาทงานปีต้นไม้แห่งชาติ2เหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้งานและ2เหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้งานแต่ผิวเขาแตกต่างกัน FC ฮะตรงนี้2เหรียญนี้เหรียญละ30บาทแต่2เหรียญนี้สวยมีน้ำทองจับปะปลายเล็กน้อย FC ฮะขอ40บาทปกติป.ปลาจะขายควบใช่ไหมแต่เวลาได้เหรียญมาเนี่ยป.ปลาก็มาเปรียบเทียบ FC ฮะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะอ่ะ2เหรียญนี้เหรียญละ30บาท2เหรียญนี้เหรียญละ40บาทขยับลงเลย FC ฮะมาไปกันเร็วนิดนึงนะฮะตรงนี้เป็นเหรียญ10บาทขนาดใหญ่เป็นเหรียญ10บาทนิกเกิลที่ลึกไม่ผ่านการใช้งานก็ประมาณนี้แหละ FC ฮะนะก็ดูสภาพเอาไม่ผ่านการใช้งานก็มีหลายสภาพเนาะประมาณนั้นสำหรับช่องของป.ปลาใครอยากได้ฮะ FC ฮะ10บาทนิกเกิลที่ลึก FC ฮะ4วาระไม่ซ้ำ3 3 2 9 3 42ชุดละ120บาท4วาระไม่ซ้ำโดน FC ฮะโดนเหรียญละ30บาทเท่านั้นเองรีบจับนะ FC ฮะป.ปลามีอยู่กี่ชุดเนี่ยมีอยู่1ชุดมีกันอยู่2ชุดสำหรับ4วาระไม่ซ้ำชุดละ120บาทเท่านั้นเองโดนเหรียญละ30บาทเองนะ FC นะก็เดี๋ยววันหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะสำหรับเหรียญละ40 35บาทโอเคไหมฮะอ่ะเหรียญละ30บาทเป็นชุดนะ FC ฮะเนาะอ่ะ4วาระไม่ซ้ำ3 4 12ชุดละ120บาทป.ปลามีมาให้2ชุดหลังจากนั้นขยับมาให้ FC ฮะตรงนี้จะเป็นเหรียญ20บาทที่ระลึกละนะอ่ะ1 2 3 4ก็ชุดละ120บาทเช่นเดียวกัน นะหลังจากนั้นตรงนี้จะเป็นเหรียญ20 บาทที่ลึกสมัยรัชกาลที่ 10 FC ฮะเหรียญละ20 บาทปามีมาให้2เหรียญเท่านั้นเองนักสะสมก็ขอติดมาเนาะเวลาเขาเก็บซื้อไปสะสมแล้วเขาก็ปล่อยออกมาตามเหรียญที่ปารับซื้ออะไรประมาณนั้นจบละแถวที่2มาดูแถวที่3 FC ฮะปาจะต้องบรรยายกันนิดนึงตรงนี้เป็นเหรียญเสด็จนิวัฒพระนครแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีรอยเชื่อมห่วงนะมีรอยเชื่อมห่วงเหรียญนี้ FC ฮะเมื่อเขามีตำหนิปาขายออกให้เหรียญละ20 บาทแต่ว่าผิวเขาก็ประมาณนี้แหละผ่านการใช้งานไปแล้วเขาไปเชื่อมห่วงนะเนาะคนน่าจะสมัยก่อนๆแรกๆเอาใครอยากได้เหรียญละ20 บาทแต่ว่าเหรียญนี้ FC ฮะเหรียญละ เขาเป็นเหรียญผ่านการใช้งานธรรมดานะเหรียญละ30 บาทเหรียญละ30 บาทเท่านั้นเองสภาพไม่ติดแชมป์เท่าไหร่ FC ใครอยากได้นะ2เหรียญนี้อ่ะโอเคเนาะ20 บาทเหรียญนี้30 บาทแล้วมาดูตรงนี้ FC ฮะนี่คือเหรียญ1บาทปีพศ 2500ปาชี้ดูตำหนิเลยนะฮะนี่คือเหรียญ1บาทปีพศ 2500 สภาพผ่านการใช้งานแล้วเอาง่ายๆเลยฮะทั้ง3เหรียญนี้เขามีตำหนิแผลเป็น1จุดเห็นไหมฮะ FC นะ2จุดแต่ละเหรียญมีตำหนิแตกต่างกันไปใครอยากได้ FC ฮะอ่ะให้เห็นตำหนิแล้วเนาะเพราะว่าราคาก็จะไม่แพงปะปาให้ดูด้านหลังก่อนอ่ะให้ดูด้านหลังกัน3เหรียญนี้ FC ฮะนี่คือเหรียญ1บาทปีพศ 2500 ไม่ผ่านการล้างมาไปกันแบบเดิมๆ FC ฮะเขามีตำหนินะจำไว้นะ FC เหรียญละ50บาทเอาไปเลย เหรียญละ50 บาทเนาะหลังจากนั้นก็มาดูปีพศ 2501 บาทเหมือนกัน FC ฮะตรงนี้เป็นเหรียญปกติธรรมดาผ่านการใช้งานแต่ว่าบังเอิญฮะไม่ได้ผ่านการล้างการถูจากเจ้าของเดิมเข้ามาพอปาก็ไปอย่างนี้ก็เลยตรงนี้โดนเหรียญละ100ผ่านการใช้งานปกติธรรมดา FC ฮะ นะเอาง่ายๆผ่านการใช้งานแต่เขาไม่มีแผลเป็นนะเขาไม่ชัดเจนอะไรประมาณนั้นอ่ะให้ดูนะอ่ะ FC ฮะเพียงแต่เหรียญไม่ได้ผ่านการทำความสะอาดมาเท่านั้นเอง1บาทปีพศ 2500 FC ฮะ3เหรียญแรกมีตำหนิเหรียญละ50 บาท3เหรียญนี้ผ่านการใช้งานเหรียญละ100 บาท FC ฮะปกติถ้าลองว่าเขาสะอาดนี่ก็ว่ากันใหม่เอาไม่เป็นไร FC ฮะตามภาพนะ3เหรียญนี้ปี500เช่นเดียวกันเหรียญละ100 บาทรีบจับใน FC นะใครที่อยากได้เป็นชุดรอไปก่อน <laughs> หลังจากนั้นขยับมาตรงนี้เป็นเหรียญเก่าเก็บ FC ฮะถ้าพูดกันตรงๆแล้วเนี่ย ถ้าผ่านการใช้งานก็ผ่านการใช้งานน้อยจัดสังเกตดูฮะความเงาเขายังหลงเหลืออยู่นะใครอยากได้ฮะนี่คือเหรียญ1บาทที่ระลึกพระชนมายุครบ3รอบแล้วก็พ่วงไปด้วย1บาทที่ระลึกเสด็จนิวัฒพระนคร FC ฮะเก่าเก็บบวกผ่านการใช้งานน้อยจัดดูจากภาพนะใครอยากได้ฮะเหรียญละ70บาทเท่านั้นเองเหรียญละ70บาทเท่านั้นเองปาบอกว่าปารับซื้อเข้ามาแพงนะ FC นะแพงนะขณะที่ปัจจุบันนี้ปาว่าราคาเหรียญท้องตลาดนี่เขาล่วงขายออกยังไม่แรงเลยนะโอเคเนาะเราก็ตามภาพกันไป FC ฮะน่าเก็บสะสมสำหรับเหรียญ1บาทที่ลึกเสด็จนิวัฒพระนครแล้วก็3รอบเรามีกันมาหลายเหรียญ FC ฮะตรงนี้ใครอยากได้นะเหรียญละ70บาทไม่ใช่เหรียญผ่านน้ำผ่านฝนมาใน FC สังเกตดูให้ดีนะฮะอย่าเสียโอกาส นะอย่าเสียโอกาสถ้าผ่านน้ำผ่านฝนมากๆราคาเขาก็จะตกกว่านี้เขามีน้ำเงาจับอยู่ในตัวของเขานะฮะน้ำเงาบวกแดงนี้ไม่ใช่เหรียญผ่านการล้างนะ FC น้ำเงาบวก น้ำแดงๆแบบเนี้ยสีแดงแบบเนี้ยเขาเป็นเหรียญที่ไม่ได้ผ่านการล้างสารเคมีมาโอเคนะเหรียญละ70 บาทขยับกลับมาเลย FC ฮะหลังจากนั้นเรามาดู <laughs> พังหมดแล้วตรงเนี้ยเป็นเหรียญ ผ่านการใช้งานมาสำหรับเหรียญ5สตางค์ปีพ.ศ. 2500 แต่สภาพเขาสวยกว่า EP ก่อนนะสภาพเขาสวยกว่า EP ก่อนแต่ว่าปอปาบอกว่าเขาติดคราบดำ FC ฮะเหรียญเนี้ย FC ฮะปีพ.ศ. 2500 ที่ราคา5สตางค์ในจำนวนการผลิตเขาก็ถือว่าน้อยนะ6ล้านกว่า ก็แต่ว่าเวลาเหรียญที่เขามีปัญหาเรื่องติดคราบมาเนี่ยราคาเขาจะตกต่ำมาก FC ฮะใครอยากได้ฮะแต่เป็นผิวเดิมเขานะเป็นผิวเดิมผ่านการใช้งานผิวเดิม FC ฮะเหรียญละ5บาทเท่านั้นเองสวยกว่า EP ก่อนนะ FC พูดถึงว่าผิวเดิมเขายังอยู่นะแต่ว่าเหรียญเป็นคราบนะใครที่มีเหรียญเหล่านี้เก็บไว้เหรียญเนื้อทองเหลืองเนี่ยต้องพึงระวังเลยนะฮะ FC นะย้ายก็เกิดคราบได้งั้นราคาจะล่วงแบบ ภาษาบ้านนอกแบบล่วงจัดๆเลย FC ฮะเอาใครอยากได้ฮะ5สตางค์ปีพ.ศ. 2500 ผ่านการใช้งานติดคราบแบบนี้เหรียญละ5บาทผิวเดิมอ่ะโอเคขยับมาเลย FC ฮะหลังจากนั้น จะเป็นเหรียญ50สตางค์ปีพ.ศ. 2500 สภาพผ่านการใช้งาน FC ฮะแต่ว่าลวดลายยังคมชัดกันอยู่เหรียญไม่ได้ผ่านการล้างมาผิวเดิมเลย FC ใครอยากได้ฮะเหรียญละ3บาทเท่านั้นเองเหรียญละ3บาทเท่านั้นเองนะใครอยากได้ FC ฮะเหรียญละ3บาทก็อ่ะใครอยากได้ก็เข้ามา FC ฮะก็เป็นสภาพผิวเดิมไม่ผ่านการล้าง50สตางค์ปีพ.ศ. 2500 สำหรับใครที่ยังไม่มีเนาะหลังจากนั้นขยับมา FC ฮะตรงนี้จะเป็นเหรียญ50สตางค์เช่นเดียวกันเป็น50สตางค์ปีพ.ศ. 2493 ในรูปแบบของเลข5กับเลข0ห่างกันบล็อกนี้บล็อกหาง่ายกว่าเลข0กับเลข5ชิดกันนะเอาใครอยากได้ฮะ เหรียญ50สตางค์ปีพ.ศ. 2493 ผ่านการใช้งาน FC ฮะตามภาพเลยเนาะเหรียญละ20บาทนะเหรียญละ20บาทตามภาพผ่านการใช้งาน FC ฮะ50สตางค์ปีพ.ศ. 2493 กับ50สตางค์ปีพ.ศ. 2500 จำนวนการผลิตห่างไกลกันมากหากปอปาไม่ตกข้อมูลเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ23ล้านหรือว่า20ล้านเหรียญนี่แหละแต่ตรงนี้น่าจะเป็น100ล้านเดี๋ยวป้าปามาไขดูหากป้าปาพูดผิดนะถ้าพูดไม่ผิดแล้วก็จบไปเลยถ้าหากป้าปาพูดผิดคลิปนี้เดี๋ยวป้าปามาไขข้อมูลให้คลิปหน้าฉะนั้น2493เนี่ยผลิตออกมาก่อนด้วยและผลิตน้อยกว่าด้วยราคาก็อีกอย่างเขานิยมกว่าด้วยฉะนั้น 50 สตางค์ปีพศ 2500 เนี่ยนะราคาเขาจะถูกกว่า 2493 ค่อนข้างจะหลายบาทกันเลยทีเดียวโอเคเนาะจบละหลังจากนั้นมาดูเหรียญ5 บาทที่ลึกผ่านการใช้งาน FC ฮะแจ้งตรงนี้5 บาทที่ผ่านการใช้งานเนี่ยปอปาสั่งแอดมินรับเข้าแค่เหรียญละ6 บาทเท่านั้นเองนะแล้วไม่รับตลอดนะฮะฉะนั้นให้รู้เลยว่าเหรียญ5 บาทที่ลึกผ่านการใช้งานแบบสีระดับนี้แล้วเนี่ยแทบจะไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญเอาวันนี้ปอปาให้ไป FC ฮะเหรียญละ13 บาทเท่านั้นเองเหรียญละ13 บาทเท่านั้นเองใครอยากได้เหรียญไหนหรือจะเอาไปเป็นชุด FC ฮะนะใครอยากได้ เพราะปัจจุบันเหรียญใหม่นี้ก็รับเข้ากันไม่แทบจะไม่ถึง10 บาทแล้วแต่ก็ลองคุยกับแอดมินดูแต่ถ้าหากว่าผ่านการใช้งานแบบนี้แล้ว FC ฮะนะ ปอปาบอกแอดมินล่าสุดว่าถ้าช่วยรับได้ก็ช่วยได้แค่เหรียญละ6 บาทเพราะว่าเรามาจำหน่ายขายแบ่งปันเราต้องเสี่ยงนึกออกไหมฮะเสี่ยงบอกราคาสูงไป ได้กำไรเหมือนกันแต่เราจะขายออกไหมล่ะ FC เพราะว่าเหรียญ5 บาทที่ลึกเหรียญที่ลึกวาระย่อยๆเนี่ย เขาเป็นเหรียญที่ยังไม่ได้รับความนิยมเต็มพิกัดนะเขาจะเห็นตามท้องตลาดค่อนข้างมากเอานี่แหละคำบรรยายบอกเล่าจากปอปา FC ฮะโอเคเนาะนี่ก็ผ่านการใช้งานมาแต่ว่าเขาก็ยังมีรูปลักษณ์ที่สวยงามอยู่ FC ฮะเหรียญละ13 บาทเนี่ยเหรียญละ13 บาท 1 2 3 4 5 50 บาท 3 55 ชุดละ65 บาทเท่านั้นเอง FC 65 บาทเท่านั้นเอง นะผ่านการใช้งานบอกกันอย่างนี้เลยชุดละ65 บาท5วันละไม่ซ้ำโดนเหรียญละ13 บาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นมาดูเหรียญละ100 FC ฮะนี่คือเหรียญ1 บาทโปรยข้าวไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ100 บาทแล้วขยับมา WHO FC ฮะผ่านการใช้งานเหรียญละ70 บาทนะ70 บาท หลังจากนั้นขยับมาดูเหรียญละ100 บาท FC ฮะนี่คือเหรียญ5 บาทที่ลึกได้รับความนิยมอันดับที่3นะ5 บาทเขาควายแล้วนั่นแหละ FC ไม่ผ่านการใช้งานนะเหรียญละ100 บาทแล้วขยับมาดูสมเด็จย่าเหรียญนี้ FC ฮะเหรียญละ100 บาทเช่นเดียวกันนะโอเคเนาะถ้าสวยจัดนี่ก็140 130ว่ากันไปโอเคนะฟังปอปาบรรยายก็น่าจะเข้าใจกันเนาะปอปาจะไปเร็วนิดนึงหลังจากนั้นมาดูเหรียญกาญจนาภิเษก FC ฮะสภาพเก่าเก็บนะสภาพเก่าเก็บผ่านมือบ้างก็เล็กน้อยใครอยากได้ฮะนะเหรียญละ40 บาทเท่านั้นเองถ้าสวยจัดก็เหรียญละใกล้ร้อยเช่นเดียวกันวันนี้ขายตามสภาพเหรียญละ40 บาทรู้สึกมีแค่นี้มั้งถ้าหากว่าวันนี้มีนักสะสมติดมาก็จะเห็นกันพรุ่งนี้แต่ว่าน่าจะไม่มีมั้งปอปาว่า อ่ะเดี๋ยวก็ว่ากันใหม่เนาะวันนี้เหรียญละ40 บาทถ้าเก่าเก็บบวกผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยที่จริงจะบอกว่าไม่ผ่านการใช้งานก็ได้แต่ปอปาก็อยากจะบอกให้ FC สบายใจไงนะถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆปอปาจะบอกว่าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเมื่อเห็นเขาสภาพช้ำลงเนี่ยปอปาก็จะบอกว่าผ่านการใช้งานเล็กน้อยบวกเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานประมาณนี้เอาเหรียญละ40 บาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นมาดู FC 5เหรียญนี้ประมาณสัก ประมาณสัก120 บาทนะเขาไม่มีอุณาโลมเป็นเหรียญแปลกเป็นเหรียญปั๊มไม่ติด นะตรงเนี้ยเนี่ยเขาจะปั๊มตัว เขาจะปั๊มอุณาโลมนะสัญลักษณ์ไม่ติดเหรียญเนี้ยเหรียญนี้เขาติดธรรมดานะเหรียญนี้ก็เป็นสภาพเก่าเก็บเช่นเดียวกันถ้าผ่านการใช้งานก็เล็กน้อยถ้าหากสภาพแชมป์เหรียญนึงก็ประมาณนู่นเลย FC 105 106 107 108แล้วแต่วันเวลาของเหรียญโอเคเนาะเหรียญนี้เขาเก่าเก็บบวกผ่านการใช้งานเอากันแบบสบายๆเลยขอเหรียญละ120 บาทเท่านั้นเองไม่มีอุณาโลม FC 5ขยับเลยมาขยับมา FC 5ตรงนี้จะเป็นเหรียญ10 บาทที่ลึกเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นวาระที่ว่าเด็ดขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็เด็ดค่อนข้างมากด้วยอย่างเหรียญนี้ FC ฮะของพระราชินีพันปีหลวงถ้าหากแชมป์จริงๆเหรียญนี้จะอยู่ที่100 บาทหากป.ปาขายออกแต่เหรียญนี้ไม่ถึงกับแชมป์เหรียญนี้ FC ฮะ90 บาทนะแล้วก็มาธนาคารไทยแห่งแรกใช่ไหมเหรียญนี้ก็90 บาทนะไม่ใช่แชมป์แต่มาดูสภาพผิวแชมป์ FC โทษทีฮะเหรียญนี้80เหรียญนี้80นะแต่ว่าลายสือนานๆเข้ามา FC ฮะแต่อันนี้สภาพแชมป์เลยนะ สภาพแชมป์เลยเหรียญละ90 บาทแล้วกันนะเหรียญละ90 บาทปะปางงแล้วแต่เหรียญนี้สภาพก็แชมป์เลย นะสภาพก็แชมป์เลยเหรียญละ90 บาทเมื่อก่อนขายกันเป็นร้อยนั่นแหละอันนี้เหรียญนี้ก็ได้รับความนิยมแล้วก็ผลิตน้อยด้วยนะเป็นพระรองในชุดของเหรียญ10 บาทนิกเกิลที่ลึก FC 5ทรงนำชนบทใช่ไหมอ่ะ FC 5ถ้าแชมป์ปะปาขายออกเหรียญละ170 บาทประมาณนั้นแต่วันนี้ไม่ใช่แชมป์ ไม่ใช่ไม่สวยแต่ปะปาบอกว่าไม่แชมป์นะ FC ฮะเป็นรองแชมป์เหรียญละ140 บาทเท่านั้นเอง เชื่อปะปาใน FC นะเชื่อปะปาทำไมปะปาต้องบอกสภาพแชมป์ไม่แชมป์ถ้าวันนี้ไม่บอกสภาพบอกว่าไม่ผ่านการใช้งานแล้วขายออก140 บาทวันหน้าปะปาจะรับเหรียญนี้เข้ามาลำบากตรงปะปาจะต้องไปรับซื้อถูกเกินไปปะปาพยายามให้โอกาสกับคนที่เขาขายเหรียญตามสภาพนึกออกไหมฮะเอาอันนี้ลองแชมป์ FC ฮะเหรียญละ140 บาทเราไปกันเลยนะ ตรงนี้ถือว่าเป็นสภาพแชมป์นี่คือเจ้าฟ้านักวิจัย FC ฮะเหรียญนี้น่าจะโดน ปอปาว่าปอปาไม่มั่นใจว่าเหรียญนี้เท่าไหร่190หรือว่า200หรือยังไงไปคุยกับแอดมินเอานะสำหรับเจ้าฟ้านักวิจัยสภาพเขาค่อนข้างแชมป์เลย FC แล้วก็จำนวนการผลิตไม่มากด้วยเจ้าฟ้านักวิจัยเหรียญนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยปอปาว่าไม่200ก็หย่อนลงมาโอเคเนาะมาหลังจากนั้น FC ฮะเสียดายฮะไม่ติดแชมป์เท่าที่ควรสำหรับ ปีกล้วยไม้ FC ฮะนะ ปีกล้วยไม้อาเซียนครั้งที่6ใครอยากได้ฮะสภาพไม่แชมป์ถ้าแชมป์400 บาทในช่องของปะปาแต่วันนี้ไม่แชมป์ FC ฮะตามภาพเลยให้ไปก่อนเลยที่จริงร้อง 380 FC ฮะแต่ปอปาให้ไปก่อนลำพังเหรียญนี้ให้ไปเลย360 บาทนะ380 ก็ไม่เอาขอ360 บาท FC 5เป็นรองแชมป์กล้วยไม้หายากนะ FC หลังจากนั้นเอาก็มีติดกันปะปายทำไมช่องของปะปาจึงมีเหรียญเดิมๆมาลง FC ฮะเพราะปะปาประกาศรับซื้อเหรียญเหล่านี้แบ่งปันเหรียญเหล่านี้นะเพราะช่องของปะปาเป็นช่องที่ไม่ได้รับเหรียญที่ติดแชมป์จำนวนการผลิตน้อยหายากอย่างเดียวก็ยังปล่อยโอกาสให้นักสะสมแบ่งโอกาสให้นักสะสมนั้นนำเหรียญที่ ยังไงดีไม่ใช่แชมป์ในชุดของเขาไม่ใช่ผลิตน้อยหายากในชุดของเขามาแบ่งปันด้วยซื้อข้าวด้วยแต่ก็ราคาก็จะไม่สูงนะ FC 5ของพระราชินีพันปีหลวงนี่คือเหรียญ50 บาทที่ลึกเหรียญนี้ FC 5เหรียญละ110 บาท สำหรับใครที่ยังไม่มีหลังจากนั้นก็มาดูขององค์ทีปังกรนะ50 บาทที่ลึกเหรียญนี้ก็ราว200 บาท FC ฮะไม่แชมป์เท่าไหร่นะ โอเคไหมให้ไปก่อนนะไม่ต้องอะไรหลายคำและสภาพดีขึ้นมาหรือว่าหน้าถ้าปะปาขาดเหรียญมากๆปะปาก็กลับไปขายราคาเดิม240 บาทนั่นแหละถือว่าปะปามาแบ่งปันออกไปด้วยโอเคไหมฮะหลังจากนั้นมาดูเหรียญนี้ FC ฮะเป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยมอยู่ในชุด50 บาทที่ลึกเอาใครอยากได้ฮะ350 บาทเท่าเดิมเหรียญแชมป์สภาพเดิมปะปาก็ไม่อยากลงราคาเกินเดิมนะโอเคไหมฮะหลังจากนั้นเราขยับมาดูเหรียญ1 บาท 100 บาทที่ระลึกเอาใครอยากได้ปะปาได้มาหลายเหรียญจัดเลย นะ ใครอยากได้ฮะ FC เหรียญละ200 บาทเท่านั้นเองนะเหรียญละ200 บาทเท่านั้นเองใครถือเหรียญแบบนี้ไว้ปะปาก็บอกแอดมินไปแล้วว่าขยับราคาลงไปก่อนนะเพราะว่าเป็นเหรียญที่นักสะสมเขายังไม่รู้จักมากนะเขายังไม่นิยมเก็บกันจริงๆจังๆฉะนั้น ก็จะต้องแบบรับซื้อกันต่ำกว่านี้อยู่แล้วโอเคต่ำมากด้วยเลยแหละปะปาต้องมาเสี่ยงขายออกเหมือนกันเหรียญที่ไม่ได้รับความนิยมไม่ใช่เหรียญผลิตน้อยหายากต้องเสี่ยงขายออกนะ FC นะโอเคเนาะวางไว้100 บาทที่ลึกวาระนี้เหรียญละ200 บาทให้กันไปก่อนเลยนะให้กันไปก่อนเลยเดิมๆก็ขาย240 บาท FC ฮะเอาวางไว้หลังจากนั้นเราขยับมาดูนี่คือ เหรียญ1สตางค์รูทองแดงสมัยรัชกาลที่7 FC ฮะประกอบไปด้วยปี 2469 2470 2472 เรามีกันอยู่1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุด6ชุด FC ฮะมีกันอยู่6ชุดสภาพผ่านการใช้งานแต่ลวดลายค่อนข้างคมชัดเลยแหละนะถือว่ามองเห็นก็แล้วกัน FC บางเหรียญนี่โอ้โหนะด้านหลังนี่คมกริบเลยพูดถึงว่าใบจักนึกออกไหมฮะบางเหรียญก็ลบเลือนกันไปบ้างแล้วสรุปคือเป็นเหรียญผ่านการใช้งานลวดลายยังเห็นอยู่ FC ฮะนะชุดนี้เป็นชุดสตางค์1สตางค์รูทองแดงสมัยรัชกาลที่7 FC ฮะน่าจะเป็นล็อตสุดท้ายที่ปะปาจะขายออกชุดละ60 บาทนะเพราะว่าถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างถูกกันเลยทีเดียวเพราะหมดแล้วด้วยแหละนะถ้าไม่มีงวดหน้าเนี่ยปะปาเขาว่ากันใหม่ FC ฮะนะเรามากันครบชุดนะโดนเหรียญละ20 บาทนี่ถือว่าถูกจัดเลยเนาะโอเคนะชุดนี้60 บาทฮะชุดนี้60 บาทไล่กันมาเลย FC ฮะของสมัยรัชกาลที่7นะน่าจะเป็นวันสุดท้ายไหมวันน่าจะต้องขยับราคาขึ้นเล็กน้อยวันนี้ปะปาให้ไปก่อนชุด60 บาทเท่าเดิมโอเคเนาะ 3เหรียญ3ปีพศ FC ฮะ1สตางค์รูทองแดงสมัยรัชกาลที่7ชุดละ60บาทหลังจากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอยู่ในชุดนี้แหละแต่ว่าก็จะเป็นปี69ฮะเรียงกันมาเลย FC ฮะ2469ฮะเป็น1สตางค์รูทองแดงสมัยรัชกาลที่7นั่นแหละปะปาเอามาขายเป็นเหรียญก็โดนเหรียญละ20บาทเหมือนกันนะเหรียญละ20บาทเหมือนกันอันนี้เป็นปี69เป็นปีแรกนะฮะพอมา FC เว้นวรรคตรงนี้จะเป็นปี2470เป็นแถวเนี่ยเป็นปี2470อยู่ในชุดนี้แหละ FC ฮะ2470เอาใครอยากได้ก็เหรียญละ20บาทเช่นเดียวกัน FC ฮะย้ำทุกรายการหากสภาพแชมป์กว่านี้ราคาสูงกว่านี้นะวันนี้ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานปะปาก็จะบอกว่าผ่านการใช้งานนะประมาณนั้นถ้าหากเป็นสภาพผิวแชมป์ราคาก็สูงกว่านี้สองแถวนี้จบของรัชกาลที่7ฉะนั้นเราขยับมาดูแถวสุดท้ายแถวตรงนี้ FC ฮะนี่คือสตางค์รูทองแดงสมัยรัชกาลที่8กันบ้างก็ประกอบไปด้วยเป็นปี2472ปีแรกหลังจากนั้นก็เป็นปี2480แล้วก็เป็นปี2482แล้วก็มา FC 5ปี2484เป็นลายกระหนกแข้งสิงแล้วตรงเนี้ยนี่คือ1สตางค์รูทองแดงสมัยรัชกาล ที่8 FC ฮะเอาชนิดราคา1สตางค์นะถ้าไปบวกครึ่งสตางค์ครึ่งสตางค์ไม่มี FC ฮะนะถ้ามีครึ่งสตางค์ด้วยราคาก็จะสูงกว่านี้ FC ฮะใครอยากได้นี่มากัน4เหรียญเลยนะ FC ฮะลายกระหนกแข้งสิงด้วยชุดนี้ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันมีกันอยู่1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด FC 5 4ชุดชุดละ100บาทเท่านั้นเองนะหากสภาพแชมป์กว่านี้สวยกว่านี้ราคาสูงกว่านี้วันนี้เรามากันในรูปแบบของเหรียญผ่านการใช้งานชุดละ100บาทเท่านั้นเอง4เหรียญ FC ฮะเขาจะพิเศษหน่อยก็ตรงนี้แหละแล้วนะไอ้ตรงนี้เขาจะเป็นลายกระหนกแข้งสิงนะ1สตางค์ลายกระหนกแข้งสิงนึกออกไหมฮะ โอเคเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยปี2482นี่ก็ถ้ามองกันจริงๆก็หากันไม่ง่ายนักก็ไม่ถึงกับยากเกินแต่ก็ไม่ง่ายนักฉะนั้นวันหน้าราคาเหรียญอาจจะนี่ปะปาถือว่ามาแบ่งปันราคาที่ค่อนข้างแบ่งปันจริงๆเลย FC ฮะนะแบ่งปันกันจริงๆเลยโอเคเนาะจบละถึงนี้ใช่ไหมชุดละ100บาท อ่ะหลังจากนั้นมาดูของราชการมีแค่2เหรียญ FC ฮะรู้สึกว่าจะเป็นของรัชกาลที่5นะผ่านการใช้งานเลยอย่างเงี้ยเอารศ128นะรศ128เอาให้ไปเหรียญละ30บาท FC ฮะถ้าไม่ผ่านการใช้งานเมื่อไหร่ราคาไกลกว่านี้มากวันนี้เหรียญละ30บาทเท่านั้นเองรศ128แล้วก็ขยับมาดูเหรียญละ140บาท FC ฮะอ่ะ140บาทนี่คือเหรียญ1สตางค์ทองแดงลายกระหนกแข้งสิงห์นะแบบนี้แหละ FC นะแต่นี่เขาผ่านการใช้งานนะตรงนี้ไม่ผ่านเนี่ย FC ฮะเหรียญละ140บาทป้าปามีมาให้เหรียญเดียวโอเคนะฮะ หลังจากนั้นเราขยับมาดูฮะเหรียญรัชกาลที่ 8 นั่นแหละ FC ฮะ5สตางค์เนื้อดีบุกรูปแบบพระเศียรโตด้านหลังเป็นรูปพญาครุฑ FC ฮะไม่ผ่านการใช้งานเก่าเก็บนะใครอยากได้ FC ฮะเหรียญละ200 บาทเท่านั้นเองเนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่ 8 รูปแบบพระเศียรโตหายากกว่ารูปแบบประมาณรูปแบบพระเศียรเล็กใช่ไหมก็ประมาณนั้นเดี๋ยวป.ปลาค่อยมาไขทางด้านราคารูปแบบพระเศียรเล็กกันใหม่เนาะอ้าวป.ปลาไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปประกาศรับซื้อใน FC มีแต่เปิดกล่องใช่ไหมแล้วก็ไปบวกทำ EP แล้วก็มาดูแลเหรียญที่จะมาลง EP ด้วยก็โอ้โหเอาเรื่องเลยไปศึกษางานอีกสังเกตว่าปาจะไม่ค่อยได้ทำคลิปวิดีโอประกาศรับซื้อใครมีก็นะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบพระเศียรเล็กพระเศียรโตฮะชุดรัชกาลที่8นะส่งมาเถอะนะส่งมาเลยเดี๋ยวเรามาคุยทางด้านราคากันโอเคเนาะ FC ฮะรูปแบบพระเศียรโต5สตางค์สมัยรัชกาลที่8 FC ฮะเหรียญละ200 บาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นก็ปิดท้ายรายการด้วย ที่จริงเหรียญเนี่ยเขาก็อยู่ด้านบนนี้แหละ FC ฮะแต่ว่าป.ปลาไม่มีตลับป.ปลามาวางให้แบบนี้เลยนะนี่คือเหรียญ1บาทอ่ะ 100 บาทที่ระลึกอ่ะ FC ป.ปลาได้มาหลายเหรียญจัดเลยไม่อยากดองทุนนะอ่ะเหรียญละ200ถ้วนไปก่อนเลยนะจบจากล็อตนี้แล้วพอเขาหายากเมื่อไหร่ในช่องของป.ปลาเราค่อยขยับไป240 บาทนะวันนี้ป.ปลาให้ไป200 บาทถ้าใครจำตรงนี้ตลอดก็จะเสียโอกาสนะฮะน่าจะเสียโอกาสวันนี้ป.ปลาให้ไป200 บาทวันหน้าหากป.ปลานำเหรียญเข้ามาใหม่ป.ปลาขอเหรียญละ240 บาทก็อย่าเพิ่งว่าป.ปลานะถือว่าป.ปลามาแบ่งปันให้ขณะที่เหรียญเข้ามาเป็นเหรียญที่ไม่ได้รับความนิยมเต็มพิกัดเพราะนักสะสมจะยังไม่รู้จักกันดีสักเท่าไหร่สำหรับ100 บาทวาระนี้โอเคนะฮะเนาะถ้าหากเป็นตัวติดผลิตน้อยหายากจริงๆป.ปลาก็ขายเต็มพิกัดกันอยู่แล้วตามสภาพผิวเหรียญ FC5 เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายเดี๋ยวป.ปลาจะจากลากันไปก่อนเพราะว่าช่างเขามาทำงานข้างบ้านรู้สึกว่าจะมีเสียงกบไฟฟ้านะดังเราเก็บเสียงไม่อยู่จริงๆ FC5 เนาะก็รอการพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะเอาละคลิปนี้ใครสงสัยมีอะไรก็ไปคุยกับแอดมินได้เลยอยากได้เหรียญไหน FC5 add ไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วก็ซื้อเหรียญกับแอดมินเลยคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ FC5 เหล่านี้เสียงกบไฟฟ้ากันก่อนเนาะเป็นเสียงที่รบกวนค่อนข้างชัดเจนเหลือเกินคลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้สวัสดีครับ